ยังไม่เจอร้านน้ำสักร้านเลยนะ
นี่
<laughs> หิวน้ำแล้วเหรอ
จะถึงแล้ว
หิวน้ำนะคะนี่คือหิวน้ำ
เรา
นี่อร่อยมาก
สวัสดีทุกคนครับ
จัดได้แบบคือของคาวของหวานแล้วตบด้วยน้ำส้มต่อเลย
ไม่หวานจนเกินไปอร่อยหอมหอมด้วย
สวัสดีครับ อาจารย์ช่องนี้ใช่ไหมแพรรี่ฟอร์ดนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อร่อยค่ะ
อร่อยนะคะนี่มันม่วงดูเห็นไหมดูมันม่วงคุณด
ขอบคุณมากค่ะไปต่อูนะคะกับทางด้านของร้านน้ำส้ม
อันนี้
ขอบคุณค่
คุณนก
สามารถกินห
ะ
นะคะ
มดได้เลยนะเนี่ย
สั่ง
มานี่มาที่ร้านน้ำส้มจ้า
อีก 28 ล้านจะต้องชิมแบบนี้จริงๆ นี่จะเป็นทางด้านของ
มาจ้า
ซึ่งหนูไม่ควรพี่กำลังจะเตือนว่าหนูไม่ควรกินหมดชิ้นใช่ไหม
น้ำส้มคุณลุก ถูกต้องค่ะ ดาราทุกคนมาคือแบบ อิ่มตั้งแต่
คนเยอะมากเธอดูสิ
ร้านแรก
แต่เหมือนรู้ไหมเวลาวันนี้หนูพาแม่พาหลานมาด้วย
เดี๋ยวเรามีการฝาก
นะ
ของอร่อยอร่อยไปให้ทานถึงที่บ้านด้วยอันนี้
ได้
มาค่ะนี่น้ำส้มเห็นไหมล่ะเธอ
จะเป็นทางด้าน
คุณแม่หน่อย
น้ำส้มน่าทานมาก
น้ำส้มน้ำใจเป็นส้มอะไรคะ
ส้มเขียวหวานคัดไซส์คัด้ไซส์
โอ
ส้มเขียวหวานคัดไซส์เห็นไหมล่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย
สดชื่นมากเลยอ่ะรู้เลยว่าเป็นน้ำส้มแท้
เห็นไหมล่ะ
ชิมได้นะ
แล้วดูแก้วเขาดิ
ขอบคุณสำหรับดอกไม้จ้า
สวยมากของร้านอะไรคะเนี่ย
เป็นร้านคุณนุกค่ะ
อะไรนะคะ
ร้านคุณนุกคุณ
คุณนุก
คุณนุกนะคะ
นุกคุณนุกออเรนจ์
ค่ะ นี่เขามีโปรโมชั่นด้วย
เขามีแบบนี้ด้วยใช่ไหมเป็นขวด
ค่ะอันนี้คือ 40 บาท
เก็บได้กี่วันคะ
ฮัลโหลพี่อาร์ต
7 ถึง 10 วัน
เออ
โอ้เดี๋ยวอุดหนุน
ชุดไหนส่งรูปมา
น้ำส้ม อร่อยมากหวาน
ค่ะ
สักแก้วไหมคะเชิญค่ะ
เออ
คนละแก้วเลยค่ะเชิญค่ะ
ต้องกลับไปหาว่ะไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
โอเค
คอแห้งคออะไรนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ใช่
ขอบคุณค่ะคุณแพรรี่บอกว่าคอแห้งพอดี
ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่เดี๋ยวจะโทรกลับได้ไหม
ได้น้ำมา
คอแห้งจริง
โอเคจ้าจ้า
ต่อมาจะเป็นทางด้านของปลาส้มไร้ก้างนะคะ
สวัสดีทุกคนค่ะ เห็นปะล่ะ
ขอบคุณค่ะ
มา
สวัสดีค่ะอันนี้จะเป็นทางด้าน
สวัสดีค่ะคุณแม่
มาค่ะมาค่ะ
ของปลาส้มไร้ก้างค่ะปลาส้มไร้ก้างเนี่ยเราจะมีแบบสองแบบนะคะ
นี่ปลาส้ม
ลองชิมนิดเดียวพอค่ะ
ลองก่อนอันนั้นเดี๋ยวน้องอีถือน้ำส้มให้ อันนี้จะเป็นแบบ original แล้วอันนี้จะเป็นแบบลาบให้ชิมแบบสองแบบเลย
นี่ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลย
อันนี้เป็นแบบ original
ยังไม่รู้รสใช่ไหมคะยังไม่รู้รสเอาอีกค่ะยังไม่รู้รสยังไม่รู้รสเอาอีกค่ะ
ยังอีก รู้แล้วอร่อยอร่อย
อ๋อโอเคยังไม่รู้รสเอาอีกค่ะ
อร่อย
ส่วนรสนี้จะเป็นรสลาบค่ะจะมีความนัวของ ข้าวคั่ว
ที่เซ็นทรัลระยองครับมากันได้เนาะเซ็นทรัลระยองมาได้เลยครับ
ถ้ารสลาบก็คือมีรสชาติอร่อย
ใช่รสลาบจะมีรสชาติใช่ค่ะ โอเค
อร่อย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ปลาส้มกำลังเป็นที่นิยมนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะตัวจริงค่ะแม่
ตัวปลอมค่ะนี่ตัวปลอม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พูดภาษาบ้านเราก็ได้
ขอตัวเล็ก
จริงเหรอคะโอเคค่ะ
หนึ่งสองสามโอ้โห
กดแป๊บนึงลูกกดแป๊บนึงก่อน
มองกล้องก่อนลูกมองกล้องก่อนลูก
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่เซ็นทรัลระยองนะครับกับพี่แพรรี่เนาะ
เชิญคุณแพรรี่ต่อด้านนี้เลยค่ะร้านนี้จะเป็นทางด้านของรักกานะคะเป็นในส่วนของหมี่คลุกไก่ฉีกค่ะ
นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาลาเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะ
ร้านนี้จะเป็นร้านหมี่คลุกไก่ฉีกนะคะชื่อว่าร้านละกา
แพรรี่มหาชน แข่งกับอิงฟ้ามหาชน
สวัสดี
อันนี้ คืออะไรนะคะ
<laughs>
รู้
พูดจนไมค์แบตหมดแล้วมั้ง
เดี๋ยวให้ทางด้านของ
อุ้ยน่ากินมาก
ทีมงานมีสองรสชาติ
ขายดีมากเลยนะเนี่ยกำลังมาเลยอ่ะไก่ฉีกเนี่ย
ใช่ค่ะ ตอนนี้เขาก็ <laughs> ไม่ทันเดี๋ยว ทำให้ดาราชิมด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้า
ขายของได้ก่อนเลยค่ะขายของก่อนเลยค่ะ
ให้ลูกค้าก่อนเลย
ได้เลยค่ะถ่ายของได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะลูกค้า ช่วงนี้ก็
สวยคู่จบ
อยู่กันที่ทางด้านของร้านหมี่คลุกนะคะ โอเค
มีคุก
สองรสชาตินะคะจะมีทางด้านของสูตรหม่าล่าแล้วก็สูตร original
น่ากินมาก
สูตรไหนอร่อยสุดคะ น่าจะเป็นสูตร original ใช่ไหมคะ
อ่ะ original ก็ได้ค่ะ
ให้
ได้เลย
ให้ชิมสองรสชาติ
ชิมสองรสชาติเลย
พ่อค้าใจดีมาก
เลย
ตีหนึ่งตะกร้ามาแล้วค่ะ ตะกร้ามาแล้วค่ะให้กันน้องอุ้ยแดงกับแดง
ถ้าวันนี้ไม่เต็มรถเข็นนี่จะไม่กลับบ้านนะคะ
จริงค่ะดิฉันอยากกินอันนี้มากเดี๋ยวฉันจะกินให้ดู
กินเลยไม่ต้องกินเลย
แฟนคลับนะคะช่วงนี้ถ่ายรูปได้นะคะระหว่างรอพ่อค้าปรุงอาหารนะคะ
ขอบคุณนะคะ
นี่ทุกคนดู
หมดไหม
เห็นไหม
เบิร์ดหมด
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยกินข้าว ปลา
ตรงนี้ไฟสวย
เอาตายแล้วแป๊บนึงนะ
เลยนะคะ
ไปกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนี่อยู่เห็นไหม
ย้อนแสงค่ะ
ทางนี้ดีไหมคะ
อืม
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอเคค่ะไว้สวยเลยค่ะ
สว่างพอดี
หนึ่งสองสาม
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนขอบคุณช่างแต่งหน้าค่ะ
<laughs> ที่มาเร็ว น่ากินมากเล
น่าทานนะอันนี้จะใส่ใน
ย หมายถึงอะไรคะ
อะไรคะ
หมายถึงพ่อค้าหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเอ่ยที่น่าทานไม่ต้องสั่นค่ะทุกอย่างโอเค พ่อค้าสั่นแล้ว
ไม่ต้องสั่นค่ะ
อืม
กลับกล้องกลับกล้อง
อันนี้จะเป็นทางด้านของ
โอเคมา
น้ำพริกนะคะ หมูกระจกโรยท็อปไปอีกทีนึงค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่
อืม
เดี๋ยวให้ชิมรสชาตินี้ก่อนรสชาตินี้เนี่ยจะเป็นทางด้านของรสหม่าล่านะคะเดี๋ยวอิฟแกะให้
ไป ดู
ซึ่งหนูต้องกินแค่คำเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่ามีเยอะจริงๆ
แล้วนอกนั้นก็เป็นของพี่ก๊อฟค่ะ
ได้เลย
ทีมหนึ่งคำแล้วนอกนั้นเป็นของพี่ก๊อฟค่ะ
ของพี่ก๊อฟคืออยู่ในตะกร้าหมดแล้ว
วันนี้แต่งหน้าสไตล์ชมพู่อารยาไม่ใช่ค่ะวันนี้แต่งหน้าสไตล์นี่ค่ะเกณฑ์อาหาร
แต่งหน้าสไตล์สโนไวท์ภาคล่าสุด
อุ้ยแรงมาก อุ้ยแต่งหน้าสไตล์ไปเกณฑ์อาหารค่ะ
อร่อยอ่ะ
อันนี้จะเป็นรสหม่าล่า
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะอร่อยอร่อยใช่ไหมคะเออโอเค <laughs> แค่นี้ก่อน
อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้เป็น original
อันนี้จะเป็นรส original ค่ะ
ไม่แปลกเลยไม่แปลกใจว่าทำไมของเขาขายดีมากเพราะมันอร่อย
อืม
ร้านนี้ทำไม่เคยทานเลยนะ
ไม่ได้หิวเนาะ เราไม่ได้หิวใช่ไหมอ๋อเราหิวด้วยเนาะโอเคแต่อร่อยด้วยอร่อยด้วย
หิวหิวหิว
หิว
เนาะโอเค
ขอบคุณค่ะ
จะมาแอปว่าไม่หิวได้ไงคนหิว
อย่าไปหาชมค่ะอย่าไปหาชมหาอะไร
ขอบคุณ
หิวก็
เขาค่ะ
นะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
คือหิว อร่อยมากค่ะ
ทานไหมคะร้านเรา
อืม
มาค่ะ
มาทานแล้ว
เห็นไหม
มาจ้าแม่ค้าบอกมาจ้า
แล้วร้านนี้ก็ขายดีมากจริงๆเพราะว่าเจอพี่
ค่ะ
จริง
ทุกเขาทุกงานแล้วของเขาขายดีมาก
ข้าวห่อใบบัวแล้วก็บ๊ะจ่าง
จริง
ขายดีมากจริงๆ
ใบบัวนะคะ
จริงวันละหมื่น
พอทีนึงอยู่ได้เป็นอาทิตย์นึงเลยอ่ะ
ค่ะ
วันละหมื่นวันละหมื่นกระทงเลย
จริงๆดูเลยน่ากินอ่ะ
อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ดูสะอาดสะอาดน่ากินมากเลยพี่ก๊อฟดูไส้มันอ่ะไส้มันเยอะมาก
เห็นปะล่ะ
เป็นบะจ่างกระทงใช่ไหม
บ๊ะจ่างห่อใบบัว
แต่
อ๋อบะจ่างห่อใบบัว
ใบบัวปิดพี่แพรรี่มิดไหมคะ
ไม่มิดค่ะ
โอเค
<laughs>
ใบบัวปิดพี่แพรรี่ไม่มิดนะคะ
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดไม่ได้ค่ะใช่ไหมครับพี่
<laughs> พี่แพรรี่ก็ปิดไม่มิดค่ะ
ไม่ใช่ <laughs> อ่า เอาเราเป็น
เห็นปะล่ะ
พวกเดียวกัน
นี่เลยนะคะดูเลยค่ะใกล้ๆแบบนี
ของพี่แพรรี่ไป
้
แบบนี้เลยใช่ไหม
ทานมาเดี๋ยวน้องอิฟถือให้
เออ
มาค่ะ
<laughs> ลำบากชีวิตจริงๆลำบาก
แฟนคลับเดี๋ยวหลังจากตรงนี้
เราผ่านมากี่บูธแล้วนะ เราผ่านมากี่บูธแล้วนะ
บูธเดียวค่ะ
บูธเดียวเหรอ
แล้วผ่านมาเนี่ยบูธหนึ่งบูธเองค่ะ มีทั้งหมด28บูธแล้วผ่านไปแค่บูธเดียวค่ะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยทุกอย่างเลยฉันเห็นเธอกินแล้วก็อร่อย
อันนี้ก็ใส่อันนี้อะไรครับ
เบาได้เบา <laughs> ไม่ดูท่าทางนะไม่จะเบาแล้วค่ะณเวลานี้เพราะเมื่อเช้าไม่ได้กินอะไรมาเลย
ทำไมให้เยอะจังได้กำไรไหมเนี่ย
เขาบอกขายเอาสังคม
แม่ห่อให้หนูหน่อย ตรงนี้เอาไหมหนูจะเอาไปกินอร่อยห่อให้หนูหน่อย อร่อยจริง หนูชอบ
เวลาการันตีถูกการันเตอร์
ไม่มันออกไหมหนูว่าไม่น่าจะได้ยิน
ไม่ได้แล้วไม่แบตหมด
ไม่ต้องจับ
ต้องตะโกนค่ะคุณแพรรี่ค่ะหรือไม่ก็ใช้โทรโข่ง
จับตรงกลาง
อ๋อต้องอย่างนี้
อุ้ยตายแล้วบ้านนอกมากไม่รู้เรื่องเลยเราอะ
อ้าวเหรอ ทำไมจับข้างล่างไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
มันไม่ออกใช่ปะ
ไวเลส
อร่อยมาก
โอเคเดี๋ยว
ลูกค้าคิวยาวมากเลยอ่ะ
สวัสดี 500กว่าคนค่ะ
ใช่แล้ว
แม่ลูกค้าคิวยาวมาก
ดูสิเขาต่อคิวกันยาวมาก
ถ่ายรูป
ได้ค่ะมา
ป่ะ
ทีละนิดนะคะเดี๋ยวอีฟถ่ายให้ปะ
เอามาถ่ายด้วยกันค่ะแม่
มา
หน้ามันไหม ฮะ
นี่ค่ะทุกคนดูเยอะไหนดูสิคะ
<laughs>
ไม่มันค่ะสวยทุกอย่างเดิมๆ
โอเค
ป้าแต๋วเดิมๆมาก นี่เดี๋ยวฉันจะให้ดูวันนี้
โบกนิด
ผมว่าล่ะ
สวัสดีค่ะ
แต่ละอย่างน่ากินมาก
อย่ามัวแต่ถ่ายรูปนะคะหาอะไรกินกันด้วยนะคะ
ดู
เดี๋ยวเป็นลมเป็นแรงจะวุ่นวายกันนะคะหาอะไรกินด้วยค่ะ
ทุกคน
หนึ่งสอง อีกทีนะคะ
อีกทีอ่ะแสดงว่ามีปัญหาละ
หนึ่ง
ได้เพราะว่ามันย้อนแสง ตรงนี้สักรูปไหมไม่เป็นไร ตรงนี้สักรูปหนึ่ง
สวัสดีครับเราอยู่กันที่เซ็นทรัลระยองนะอยู่กับพี่แพรรี่กัน
กำไรเอาไปซื้อโทรศัพท์ อุ้ยสวย สวยจริง
ใครสวยไหมคะหรือเรา
เรา
สวยไหมคะไม่สวย
แม่ค้าสวยด้วยแม่ค้าสวยด้วยขอบคุณนะคะ
ไปค่ะปาต่อมาค่ะบูธที่หนึ่งเริ่มที่บูธที่หนึ่ง
ไปค่ะไปด้วยกัน
ค่ะ
ไปด้วยกันแม่ไปด้วยกัน
ลูกค้าเชิญได้นะถ่ายเซลฟี่อนุญาตให้ร้านละประมาณ3คนนะคะ
ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกันค่ะไปด้วยกัน
มาต่อกันที่ทางด้านของจ้อปูนะคะ
มา
ร้านนี้จะเป็นทางด้านของ
ขอลองชิมหน่อยได้ไหมคะ
จ้อปู
ชิมอะไรคะชิมจ้อของ
ชิมจอค่ะ
ใช้เวลาทอดเท่าไหร่
ใครคะของ เจ้าของร้านเหรอคะ
4-5 นาที
อะไรนะคะ
ใช้เวลาทอด 4-5 นาที
งั้นเราผ่านก่อน
ค่ะ เดี๋ยวกลับมาใหม่
นี่ ก็เนื้อเขาก็จะเยอะแบบนี้
ค่ะ
อ่ะรีวิวให้เขานิดนึง
เออ
อ๋อคือต้องทอด45 นาที
4 นาที
โอ้โห 45 นาทีไม่ต้องรอแล้วมั้ง
อ๋อคือเขาจะขาย
ค่ะ
4-5 นาทีอ๋อ4-5
ค่ะ
นาที
ร้านนี้จะเป็นทางด้านของข้าวหลามค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเยี่ยมนะคะกุ้ยช่ายนี่ต้องเยี่ยมมาก
เออกุ้ยช่ายต้องเยี่ยมไหมต้องเยี่ยมมาก
เจ้าของร้านกุ้ยช่าย ทำไมชอบเต้นไม่หยุดเดี๋ยวมีความสงสัยอยู่เอลดีมากเลยอ่ะอยากให้เขาสอนเต้น
อันนี้เป็นข้าวหลามหนองมนค่ะ
ท่าหนึ่ง มาจากหนองมนจริงหรือเปล่าคะ โอเค สำเนียงคุณนะคะคนหนองมนสำเนียงคุณนะคะคุณเล่นแต่ข้าวหลามนี่เขาอยู่หนองมน
ค่ะ
หนูลองชิมได้ครับ
ได้เอาเป็น
โอ้โหน้ำตาลพุ่ง
แล้วถ้าสมมติว่าชุดใส่ไม่ได้นะ
แน่เลย ฮะ
ระยองจ้าใช่ครับ
เดี๋ยวงานบวชต้องขยายผ้าถุงละ
<laughs>
จองเขาอร่อยอยู่แล้ว
ค่ะอันนี้เป็นข้าวหลามช็อต
หนองมน ใครที่ชอบแบบ
น่ากินมากคุณ
มันจะมีบางคนที่เวลากินข้าวหลามชอบแบบหน้า กินหน้าอย่างเดียวอะต้องอย่างนี้เลย
ค่ะ
ใช่ไหมคะอร่อยใช่ไหมคะเขาบอกว่า FC บอกว่าเมื่อวานซื้อมาซื้ออร่อยมาก
อร่อยมาก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อร่อยค่ะอย่าลืมนะคะสูตรดั้งเดิมเลยข้าวหลามยายอะไรนะคะ ข้าวหลามยายไฮค่ะ
อืม
หนองมน นะคะต้นตำรับ
อืม
ถั่วดำอร่อยมาก
ฮะถั่วอะไรนะคะ
นะ ถั่วดำ
โอเค
ข้าวหลามก็ต้องข้าวหลามถั่วดำดิเป็นข้าวหลามอะไรมันจะอร่อยล่ะ
<laughs>
ใช่ไหมคะแม่
เอา
ได้หรือยัง
คุณแม่ถ่ายรูปคุณแม่ถ่ายรูป
ได้หรือยังเราเนี่ยอะไรเนี่ย
ยังไงนะแกอะไรยัง
ไม่ใครตอบ
คือมึงยังไงเนี่ยเป็นรัก หนึ่งสองสามค่ะ รู้นะครับหนึ่งสองสามครับ
ขอบคุณมากค่ะ แหมน่าจะเอาทุเรียนทอดมาขายได้ขายดีน่าดูเลย
ด้านนี้จะเป็นทางด้านของ
ลืมคิดเลยแหมลืมคิดเลยแหมไม่งั้นจะเอาอะไรนะเอาปลาอินทรีทอดไปขายแข่งกับบูธนุ่นบูธพี่อาร์ตเลย สวยคู่ค่ะดีแล้วค่ะให้
สวยคู่สวยคู่
อยากให้มันสวยกันคู่เลยเดี๋ยวคนจะดูยาก นะคะ
ดูสิทุกคนเห็นปะ น่ากินมากเธอ สวัสดีค่ บ
นะคะโอเค
อ้าว ไปเลย ขอบคุณค่ะเดี๋ยวให้ชิมทางด้านของก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ขอบคุณนะคะ
อ่ะมาค่ะลุยสวน
ก่อน
มีก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ก่อนมา
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะเตรียมไว้ให้เราด้วยนะคะ
นะคะ โอเคค่ะ
คุณแพรรี่ทานเผ็ดไหมคะ
เผ็ดนิดนึงได้ค่ะแม่ได้อยู่อันนี้เรียกก๋วยเตี๋ยวลุยสวนใช่ไหมคะ
ราดได้เลยจ้ะ
ใช่ค่ะมีแต่ของอร่อย
อืม
น้ำกลืนน้ำลายอีกแล้ว
นี่คือสายสุขภาพจริงๆคือมีผักแล้วก็มีที่จัดเสิร์ฟที่จะเป็นทางด้านของบาโรน่าแล้วก็
ลายแตก
สาหร่าย
หมูแสดงว่าเป็นคนที่ทานก๋วยเตี๋ยวลุยสวนบ่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทำไมรู้หมดเลย
ขายของอยู่ที่นี่
อ๋อเหรอ <laughs> มีอะไรบ้างนะคะ
มีทางด้านของบาโลน่านะคะแล้วก็เห็ดมี สาหร่ายนะคะอันนี้จะเป็นทางด้านของ
มีของทอดเวอร์
หมึกนะคะแมงกะพรุนค่ะ
ใช่ครับเซ็นทรัลระยองนะครับเราอยู่กันที่เซ็นทรัลระยองเนาะถ้ามาก็มาได้เลยพี่แพรรี่อยู่อีกประมาณชั่วโมงหนึ่ง
แม่แม็กให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
มาค่ะดิฉันยังไม่ได้กินเลยเลยค่ะเดี๋ยวดิฉันจะวางแล้วดิฉันก็จะไปกินละ
ชิ้นละ
อิ่มแต่รู้สึกหิวเลยก็ต้องทานนะคะ
แล้วคือไม่ทานจริงๆร้านเนี้ยไม่เคยทาน
หมดเลยอ่ะ ไข่หวานไก่สับแมงกะพรุนโบโลน่าหมูยอปูอัด
อุ้ยน่ากินมากไก่น่ากินมากเธอ
ไส้กรอกหมูสับเผ็ดหอม
จริงเดี๋ยวฉันจะลงไลน์แล้วฉันหิวละ
อ่ะทำไมอ่ะ ถึงแล้วเหรอ
<laughs> เดี๋ยวดิฉันจะหิวแล้วนะคะดิฉันจะลงไลน์ละ
มาครับ
ใช่จ้าเสียดายไม่ได้เจอกัน เพราะเดี๋ยวฉันมาซื้อไก่ดีกว่า
ขอบคุณ
แป๊บนึงฉันขอซื้อไก่ก่อน
ขอบคุณนะคะ
ฉันกินไก่
มาค่ะแม่มา
คุณพี่จ๋าซื้อไก่จ้า เอาสองไม้จ้า
มากี่คนเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวคุณก๊อฟซื้อไก่ก่อน มานี่อยู่พี่แพรรี่เนาะ เอาสองไม้จ้า นี่จ้า
แค่ชุดนี้ก็เด่นที่สุดในงานแล้วเนี่ยใครจะ
อ่ะ เดี๋ยวอาจจะลงไลน์ก่อนนะคุณก๊อฟกับกทมยังไม่กลับครับยังไม่กลับกทมเดี๋ยวอยู่กับพี่แพรรี่ก่อนยังไม่กลับครับนี่เดี๋ยวเราดูไก่ดูสิ
ไม่ได้นะคะ สวยจริงหรือเปล่าคะ เวลาถ่ายรูปกันไปหัดลงแอปลงอะไร
ขอบคุณค่ะอ่ะไปเดี๋ยวเรากินไก่เพราะว่าดิฉันหิวข้าวมากดิฉันไม่ได้ทำอะไรเลยดิฉัน
เก่งกันบ้างอะไรกันบ้าง
ไม่ได้กินอะไรเลย
รู้จักเหมยตูกันไหมคะ
เห็นป่ะบ่นละ
ค่ะหนึ่งสองสาม